เรากำลังอาบน้ำให้กับน้องแมวน้อยนะครับ น้องแมวมีหมัดด้วยนะ เราจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยดูแลลดเห็บหมัดนะครับ บนตัวของน้องนะครับ เรามีแชมพูจำหน่ายด้วยนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์
0866404443 ค่ะ
0866404443 นะครับ แชมพูที่ช่วยลดผื่นแดงผื่นคัน ลดเห็บหมัดบนตัวสุนัขและแมวใช้ได้ตั้งแต่ลูกแมว ลูกสุนัขเลยนะครับ เห็นไหมที่ไต่อยู่ที่หูน้องที่ผมให้ดูอยู่แถวเนี้ยมันจะเป็นหมัดนะ เราจะใช้เป็นแชมพูสมุนไพรหมักป้องกันเห็บหมัดนะครับ จะได้ลดเห็บหมัดแล้วก็ไม่เป็นผื่นแดงผื่นคันน้องจะได้สบายตัวนะครับ จะได้ไม่คัน ข้างหูเยอะๆเลยเห็นไหมครับ นี่นะเห็นไหม ก็ใหม่เห็นไหมครับ
ไป
นี่ก็ใช่ เห็นไหมครับ
ไอ้ดำๆจุดนี่คือหมัดหมดเลย
แล้วก็ตรงที่หูในช่องหูนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็ดทำความสะอาดให้นะครับ อาบน้ำตัดเล็บเช็ดหูร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 เรามีบริการรับส่งด้วยนะครับรายได้ส่วนหนึ่งใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ขอบคุณครับหนูนั่งลงแล้วจับให้พ่อดีเดี๋ยวพ่อจะ เช็ดหูให้
น้องตัวเบามาก
น้องตัวเบาชอบไหมชอบลูกแมวไหมคะ ชอบลูกแมวหนูต้องจับแมวค่อยๆ
มันมี มดอยู่ด้วย
ที่ดำเราก็จะเช็ดทำความสะอาดให้นะเอาขี้หูที่มันสะสมอย่างนี้ออกให้นะครับควรจะเช็ดให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละ1 ครั้ง จะได้ไม่เป็นยีสต์ในช่องหูไม่เกิดขี้หูสะสมนะครับ น้องจะได้ไม่คัน ไม่เกิดอาการคันหูนะครับ แล้วก็ตัดเล็บให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง เพราะว่าถ้าน้องเล็บแหลมๆแล้วเกาหูด้วยอาการคันหูเนี่ย มันจะทำให้เกิดแผลที่หลังใบหูน้องได้นะครับ ก็ต้องทำ2อย่างนะ ทั้งตัดเล็บแล้วก็เช็ดหูนะครับ แล้วก็ถ้าน้องได้ 5-6 เดือนก็ควรจะพาไป
ตัด
หยอดยาป้องกันเห็บหมัดนะครับ น้องจะได้ไม่มีเห็บติดตัวไม่มีหมัดด้วยนะครับ เห็นไหมขี้หูยังเยอะอยู่เลย โอเคครับ ร้านอยู่ในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับ ถ้าอยากใช้บริการติดต่อเข้ามาได้ครับ รายได้ส่วนหนึ่งใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการ ตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ หลังจากเช็ดหูก็สะอาดเรียบร้อยแล้วดู ขี้หูน้อง
อันนี้รอบสองนะ รอบแรกดำกว่านี้อีก
ใช่ รอบแรกดำกว่า
อันนี้คือรอบสองนะคะ หลังอาบน้ำเสร็จ บางตัวที่จับให้เช็ดได้อีกรอบก็จะเช็ดให้อีกรอบ ถ้าน้องแมวบางตัวจับไม่ได้ช่างก็ต้องบอกเจ้าของให้เช็ดต่อ เพราะบางที น้องแมวมันไม่เหมือนน้องหมานะคะ น้องแมวเวลาเขาโมโหแล้วเขาอารมณ์เขาจะลงยากนะคะ บางตัวคือจับไม่ได้อีกเลย บางตัวก็ยังจับได้ อย่างตัวนี้จับได้อยู่ น้องยังตัวเล็กอยู่นะตัวนี้ และอีกอย่างหนึ่งน้องมีหมัดนะ รบกวนเจ้าของไปดู ให้อีกทีหนึ่งหน่อย เพราะว่าอันนี้ก็คืออาบน้ำแช่น้ำยากำจัดเห็บหมัดให้แล้ว ตัวที่อยู่บนตัวน้องณตอนนี้จะตายหมดนะคะ ส่วนที่ขึ้นใหม่หรือว่าเห็นใหม่น่าจะ อยู่ที่บ้านน้องนะคะ เป็นไปได้ก็ต้องกำจัด บริเวณที่น้องอยู่ด้วยนะคะ บริเวณกรงบริเวณบ้านที่น้องอยู่ประจำนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เป็นเห็บหมัดอีก โอเคไหมคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ
ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมข.ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 086 640 4443 ID Line 640 4443 ค่ะ รายได้ส่วนหนึ่งเราจะใช้ในการจิตอาสา
หลับแล้ว
ตัดขนน้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิตางๆนะคะ
ตื่นก่อ่น
อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ
ตื่นก่อนอย่าเพิ่งหลับ
ขอบคุณค่ะ